10 โลอย่างละ10 โล
อย่างละ10 โลนะ
เอามาม่าเพราะว่า
ครับผม น้ำจิ้มลุงลูกสาวบอกนี่คือทำเองเลยนะครับ
นี่สาม
อันนี้คือเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานนะตัวนี้แบบ
เอาถุงเดียวกันมาสองถุง
ไม่เผ็ดนะฮะทุกคนนะลูกค้ามาถึงนี่คือสั่งได้เลยนะฮะ ไอตัวที่เอาลงทีหลังนี่คือลุงจะดูยังไงครับว่าสุกไม่สุก
อืม
มันจะต่างกันใช่ไหมครับ
ของเหนียว ใส่น้ำจิ้ม
สวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมมาอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่งานแฟร์จังหวัดพะเยานะฮะก็อยู่ที่นะฮะ ศาลหลักเมืองนะครับผมก็จะเป็นงานแฟร์นะครับ จัดทุก อาทิตย์นะฮะที่นี่นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้าน ทอดรวมนะครับเป็นลูกชิ้นปลานะฮะมีปลาเส้นมีฮอทดอกนะฮะแล้วก็เนี่ยน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับ ก็จะขายชุดละ20 บาท 30 บาทนะลูกค้าเยอะมากนะครับร้านนี้ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไป ดูด้านในกันนะครับ
เอารวม30 บาท
ลูกค้าลุงขายดีมากสวัสดีลุงศักดิ์ครับ
ครับผม
ครับผม อันนี้คือรวมนะทุกคนนะได้ทุกอย่างเลยนะครับ
สาม
ขาย ชุดละ20-30 บาทนะก็จะมีลูกชิ้นปลาเส้นนะฮะ แล้วมีฮอทดอกนะครับ ก็เติมเรื่อยๆเลยนะทุกคนนะครับ
โอ้โหผมน่าจะมาด้วยก็ เขามาด้วยกัน น่าจะบ่ร้อนแล้วเพราะว่า ถ้าใครมาที่หลังก็น่าจะ ล่นกันหนึ่งเพราะคนนี้เขาจะกันอยู่
ขายดีมากนะฮะตักไม่ได้หยุดนะครับ
ใส่น้ำจิ้ม
เอาเผ็ดครับ
ทีเด็ดก็จะเป็นน้ำจิ้มนะตัวนี้เป็นน้ำจิ้มอะไรครับลุง
อันนี้เผ็ดเปรี้ยวหวานครับ
อันนี้คือเผ็ดเปรี้ยวหวานใช่ไหมครับน้ำจิ้มมีกี่อย่างครับลุง
สองอย่าง
สองอย่างนะฮะ
อันนี้เปรี้ยวหวานไม่เผ็ด
อันนี้เปรี้ยวหวานไม่เผ็ดนะฮะ ชุดนี้เท่าไหร่ครับ ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
30
30 บาทนะ
ครับผมคือ
นี่นะครับผมลูกค้าเข้าไม่ขาดสายเลยนะครับ
30 20
นี่มีเจ้าเดียวแหละ
มีกี่เจ้าครับเนี่ยมีเจ้าเดียวไหมครับร้านเนี้ย
วันนี้เหลือเจ้าเดียว
ครับผม
เมื่อก่อนมีสองเจ้า
ครับ
เจ้านั้นไม่มา
ครับผม ถ้าเป็นงานแฟร์ลุงจะขายประจำอยู่ตรงนี้เลยทุกวันเลยไหมครับ
ครับผมที่ประจำอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับผมขายที่ไหนบ้างครับลุง ขายที่ไหนบ้างครับ
พรุ่งนี้ไป แม่เรือ เรืองประจำมาไหว
ครับผม งาน อะไรนะถนนคนเดินพะเยาได้ไปขายไหมครับ
ขายครับผมก็เดินศุกร์เสาร์
จะขายทุกวันศุก ร์เสาร์นะครับผม ที่บุรีรัมย์เขาจะมีลูกชิ้นยืนกินนะที่ดังนะฮะ ที่นี่จะเป็นลูกชิ้นทอดรวมนะครับ
ครับ
ขายชุดละ20 บาท30 บาทนะครับมีกี่อย่างนะฮะที่ร้านเราลง
สามอย่าง
มี3อย่างนะครับ น้ำจิ้มนี่คือลุงทำเองไหมครับน้ำจิ้ม
ทำเองหมด
ครับผม
มีสามขีด
โอ้เนี่ยนะโอ้โห วันหนึ่งนี่คือรวมทุกอย่างใช้วันละกี่โลครับลุงเนี่ย
10 โลอย่างละ10 โล
อย่างละ10 โลนะ
ไม่เอามามั่งเพราะว่า
ครับผม
หน่อย
แสดงว่า3อย่างก็วันละ30 กิโลเลย
เร็วหน่อย
ร้านลุงสมศักดิ์นะครับผมขายที่ งานแฟร์นะฮะ ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ถ้าเป็นศุกร์เสาร์ก็จะขายอยู่ที่ถนนคนเดินนะริมกว้านพะเยานะครับ ทอดรวมนะครับผมมี3อย่างนะฮะ
จิ้ม
มีลูกชิ้นปลาเส้นฮอทดอกนะครับผมน้ำจิ้มรสเด็ดนะมี2อย่างนะน้ำจิ้มนะครับ
หวาน 30
มาจากที่ไหนครับ ครับผม YouTube ตะลอนถ่ายคลิปครับผม เป็นเขยครับ <laughs> คือกลับบ้านนะไม่ได้กลับมา2 ปีแล้วนะครับ อยู่อุบลครับ นะฮะถ้าลูกค้า ก็ขอแยกนะน้ำจิ้มได้นะครับ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูน้ำจิ้มใกล้ๆนะฮะน้ำจิ้มลูกสาวบอกนี่คือทำเองเลยนะครับ
มีสาม
อันนี้คือเป็นเผ็ดเปรี้ยวหวานนะตัวนี้แบบ
เอาถุงเดียวกันมาสองถุง
ไม่เผ็ดนะฮะทุกคนนะครับ
ครับผม มีซาว
ลูกค้ามาถึงนี่คือสั่งได้เลยนะฮะ ไอตัวที่เอาลงทีหลังนี่คือลุงจะดูยังไงครับว่าสุกไม่สุก
อืม
มันจะต่างกันใช่ไหมครับ
ฟองเหลือง
มันจะพองใช่ไหม
เหลืองก็มันก็เหลือง
ครับผมแต่น้ำมันลุงนี่คือใสมากนะทุกคนนะครับ
ใส่น้ำจิ้ม ครับผม ไส้กรอกกับลูกชิ้น
เรียกได้ว่าขายดีตักไม่ได้หยุดเลยนะครับ ถ้า20 บาทนี้ ได้ประมาณกี่อันครับลุง
20ลูกละบาท
ลูกละบาทนะ นี่คืออ๋อขายลูกละบาทนะครับผม
ใส่น้ำจิ้ม
หวาน ไม่ต้องเยอะมาก
ครับผม
ลูกชิ้นทอดรวมนะครับผมลูกละ1 บาทนะขายละ20 30ของลุงศักดิ์นะครับผม ที่ งานแฟร์จังหวัดพะเยานะครับผมร้านนี้ขายดีโอเคมากลุงศักดิ์ขอบคุณนะครับผม
ครับผม
นะฮะใครที่มาเที่ยวจังหวัดพะเยานะฮะร้านนี้ก็จะขายอยู่ที่ งานแฟร์วันอาทิตย์นะฮะที่ ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะครับลุง
ศาลหลักเมืองครับผม
ศาลหลักเมืองนะทุกคนนะครับแล้วก็ศุกร์เสาร์ก็จะขายอยู่ที่ถนนคนเดินพะเยานะครับผมริมกวนพะเยานะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปเราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม